ยังอยู่ที่หัวข้อ Muscular system นะคะ ระบบกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะพูดถึง type of muscles ประเภทที่ สอง นะคะ ชื่อของมันคือ smooth or involuntary muscle นั่นเองนะคะ โอเค มาดูคำว่า smooth กันนะคะ smooth แปลว่าเรียบนะคะ ราบเรียบ ราบรื่นนะคะ เป็น adjective นะคะ แปลว่าเรียบนะคะ กล้ามเนื้อเรียบนั่นเองนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า involuntary muscle เราจำได้ไหมคะ เราเจอคำว่า voluntary มาแล้วนะ ซึ่งแปลว่าโดยสมัครใจนะคะ แต่ทีนี้ถ้า involuntary ก็คือโดยไม่สมัครใจ หรือว่าโดยไม่ต้องมีการควบคุมนะ involuntary ก็คือทำงานได้โดยอัตโนมัตินั่นเอง โดยที่ไม่ต้องมีคำสั่งจากสมองนะคะ โอเค กล้ามเนื้อเรียบเนี่ยมันจะอยู่ในอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะ อ่ะ ลองดูซิเขาบอกว่าอะไร found in stomach and intestines นะคะ ก็คือ found มาจากคำว่า find นั่นเอง find แปลว่าพบนะคะ เจอ พบเจอนะ ช่องที่สองของคำว่า find ก็คือ found นั่นแหละนะ เป็น verb สอง แล้วก็ verb สาม ได้ด้วยนะคะ แปลว่าเจอ เจอได้ใน stomach stomach แปลว่ากระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหาร stomach เนาะ โอเค แล้วก็ intestines นะคะ ก็คือลำไส้นั่นเองนะ พบได้ในกระเพาะอาหารและลำไส้ คือเวลาเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยนะคะ กระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เนี่ย มันก็จะทำงานนะคะ ของมันด้วยตัวเองก็คือย่อยอาหารถูกไหม เราไม่จำเป็นต้องคิดว่าเอาละเว้ย กินแล้วอาหารลงไปแล้วย่อยสิ ย่อยสิอะไรเงี้ย เราไม่ต้องสั่งถูกไหม มันทำของมันเองนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเรียกว่า involuntary นี่ไงนะคะ ถัดมานะ forty percent of body mass in human body นะคะ ก็คือกล้ามเนื้อเนี้ยมีปริมาณมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อร่างกายเราเลยนะคะ ใน body ของเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อประเภทนี้อยู่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ multi-function นะคะ for example squeezing blood forcing food through digest system นะคะอ่ะหน้าที่ของมันเนี่ย multi function หรือ multi function multi หรือ multi เนาะ แปลว่า แปลว่าหลากหลายนะคะ ก็คือเอ่อคำว่า function เนี่ยแปลว่าหน้าที่นะคะ เพราะฉะนั้นมันมีหน้าที่หลากหลายนะคะ ไอ อี I จุดเอ่อ ไอ อี จุดตัวเนี้ยเท่ากับ example นะคะ ก็คือแปลว่าตัวอย่างเช่นนะคะ มันมีหลายหน้าที่เช่นการ squeezing blood squeeze แปลว่าบีบนะคะ บีบ บีบเลือดนะคะ ก็คือพูดง่ายๆ เอ่อ บีบเลือดให้ เอ่อ บีบให้เลือดมันไปเลี้ยงร่างกายนะคะ squeeze นะ forcing food through digest system force แปลว่าใช้แรงผลักนั่นเองนะคะ ก็คือผลักดัน ผลักดันอาหารให้ไหลไป through แปลว่าผ่านนะคะ ไหลผ่านระบบย่อยอาหารนั่นเองนะคะ through เป็น preposition นะคะ แปลว่าผ่านนะ ส่วนคำว่า digest system อันนี้คือระบบย่อยอาหารนั่นเองนะคะ คือกล้ามเนื้อตัวนี้บอกแล้วว่าไม่ต้องสั่งให้มันทำมันก็ทำของมันเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่หลักๆก็คือโอเค มันก็เอาอาหารไปผ่านกระบวนการย่อยนั่นเองนะคะ โอเค ถัดไป produce rhythmic contraction นะคะ ก็คือ produce แปลว่าสร้างใช่ไหมสร้างให้เกิดนะคะ มีคำว่า contraction เราเรียนรู้มาแล้วก่อนหน้านี้นะคะว่า contraction แปลว่าการยืดหดใช่ไหมคะ ส่วนคำว่า rhythmic นะคะ rhythmic อ๋อเขียนผิดอีกแล้ว R เดี๋ยวนะ แก้ก่อน R Y T H M I C rhythmic นะคะ มาจากคำว่า rhythm ที่แปลว่าจังหวะนั่นเองนะ จังหวะ คือมันมีหน้าที่ที่จะคอยอทำการยืดหดให้มันเป็นจังหวะนะคะ จริงๆ จังหวะก็คือเหมือนว่าบีบเข้าบีบเอ่อบีบเข้าคลายออก บีบเข้าคลายออกอย่างเงี้ยนะคะ คือมันทำของมันเอง เราไม่ต้องสั่งนะคะ เหมือนกับเวลาการเต้นของหัวใจอ่ะ มันก็จะมี rhythmic contraction ของมันเองอย่างนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ กล้ามเนื้อประเภทนี้ controlled unconsciously by the nervous system นะคะ ก็คือมันถูกควบคุมโดยที่ unconsciously เราเจอคำว่า conscious ไปนะคะ ในคลิปที่แล้วว่า conscious แปลว่าจะต้องมีสติใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น unconscious ก็คือไร้สติ ไร้สติคือโดยไม่ต้องมีใครสั่งนั่นเองนะคะ ซึ่งระบบนี้นะคะทำงานโดยที่มี nervous system เป็นคนกำหนด nervous คือเส้นประสาทนั่นเองนะคะ ก็คือทำงานโดยที่มีระบบเส้นประสาทคอยสั่งการแทนนั่นเอง คือสมองไม่ต้องคิดอะไรนะ เส้นประสาทเป็นคนสั่งให้ทำนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็คือกล้ามเนื้อเรียบนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งซึ่งอยู่ภายในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ